บ้า บ้า
กินนี่ดิอย่าทำอย่างนั้นมันจะดำ
บ้า อืม
อืมดวงอาทิตย์สั่นสั่น
ปาท่องโก๋ตัวละบาทนะครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
แม่นี่บอก คน
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ ปาท่องโก๋เราจะเป็นยังอยู่สภาพแบบนี้นะครับ
กับนี่ โอ้ยเนาะ
อืม
ไม่เอาแล้วไม่กินแล้วเพื่อน
อืม
เพื่อนยัง
ฮะ
กินตัวนั้นไปให้หมด
อืม
เอากินปาท่องโก๋เร็ว กินปาท่องโก๋ให้ดูหน่อย
กินปาท่องโก๋ให้ดู
ไม่ทำหน้าอย่างนั้นนะ
ถ้าดูเป็นสันละ
โอ
อร่อยไหม
้
อร่อยไหม
ไอ
อร่อยเหรอ
ไอไอไอจะ
อู
โอเคโอเค
ดู
โอเค เดี๋ยวพ่อให้ดูนะ เดี๋ยวพ่อให้ดูก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะให้ดูกินก่อน
อ่าโอเค นะ อ่า กินแล้วเอาวางลองหวัดดีสิหวัดดีก่อนหวัดดีจะ
กินสิระวังวางวางลงระวังสวัสดีค่ะ
ฟังก่อน เอาสวยๆทีห้ามมองมองกล้อง
สวัสดีเหมือนแมวใช่ไหม เออนั่นแหละ
โอเค สวย เดี๋ยวพ่อให้ดูนะ อืม
มันแท้ๆ